ย บักหามเอ้ย
เอา ไป
เอา
อู้
ค่อยๆมาเออค่อยๆมา
ไป
กันอาการ
เออ
ไป
นะ เออ
ไป
เออ
เอาค่อยๆค่อยๆมา
ไปอีก
ไปเบิ้ง อีก
เอาก็เห็นตรงนั้นวะ
ไป
อันนี้ตัวนี่กล้วยยิ้มตัวนี่อีแท้อีอีแท้อียังก็อีหิงนะมา
เอา
กลัวทำไมพี่สีกล้วยยิ้มเฉยๆมันมันพร้อมมันมันค่อยว้ายเห็นไหม
ไป
คือขนาดแล้วห่างเอ้ย
ดึงดึง ดึงดึง ดึงดึง
เออ
เนี่ย
ยัง ไปยังอีกปะเนี่ย
เนี่ย
ฮะ
ไปอีกเลย
เอามันถอยลงไปไห้ม
โอ ยปากไหม
ไปหามา
อืม
เอาถอยไป
เอา
หลักขึ้นเนาะ
ไป
วิ
มา
พ่วน
อืม
อืม
เอ
ไป้
ย
อะไรเร็ว
ปากไว้สิ
เออ
ไปขึ้น ไป
นะครับเออ
มา
ไป
เร็ว
อ่า
ไป
เอามาเออย่าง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 
ดึงดึง ย่างของไป
ย่างขา
มันอยู่
เห็นว่าเป็น มีแต่ที่ดึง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 ต้นชาดึงดึง
เออ
เอา
ต้นต้น
เออ
นั่น
แน่หัวเข้านู้น
อืมเอาไปเลย
อุ่นปากเพื่อนนั่น
ไม่ยังปัดตัวเล็กตัวเล็กมา
พอยื้อพอยื้ออยู่นั่น
เป็นตะขาดแต่ถุงเธอนั่น
หัวหันต้น
นั่นเป็นตะขาดแต่สนุก
ขนม